สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้เราก็มาลุยกันที่สนาม Rush Airsoft นะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ผมทำคลิปไปเล่นบีบีกันลงช่องปกติแล้วผมไม่ค่อยถ่ายคลิปเนาะแต่ว่าก็ไปเล่นเป็นประจำอยู่แล้วที่สนามอื่นนะครับสำหรับวันนี้สนามที่เราจะมาเปิดในช่องเป็นคลิปแรกนั่นก็คือสนาม Rush กับวันนี้เกมนะครับก็มีหลากหลายประเภทเลยสำหรับวันนี้เป็นช่วยตัวประกันทันทูตนะครับ วันนี้มีโดรนแล้วก็ทีมละประมาณถึง10คนนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
มีนะหนึ่งตัวข้างนอก11 องศา1 นาฬิกาโทษ1 นาฬิกา1 นาฬิกา โดนโดนโดน
จังหวะนี้นะเป็นจังหวะสวนนะครับแต่ว่าก็คิดว่าจะโดนไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วยังไม่โดนเนาะสรุปก็คือโดนสวนมาแล้วก็เข้าก็พัน tourniquet ไป1รอบครับสำหรับกฎในสนามนี้ก็คือถ้าโดน1ทีจะต้องพัน tourniquet ณพื้นที่ที่ปลอดภัยได้นะครับแล้วก็สามารถเล่นต่อได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่า over นะครับผม จังหวะนี้ก็เป็นอีกจังหวะนะครับที่ไม่ได้สังเกตเนาะสไนลงมาแบบเต็มๆหน้าเลยนะครับผมกลับไปเกิดใหม่เรียบร้อยครับ
โดน
จบเกมนะครับผมก็สลับฝั่งตอนนี้แล้วก็กลับมาเป็นฝ่ายป้องกันบ้างนะครับป้องกันทัทูตนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเกมนี้บอกเลยว่าไวสุดๆครับไปดูกันเลย เล่นเอายืนอึ้งไปสักพักเลยนะครับผมไปดูภาพช้ากันครับ คิดว่าโดนนะครับจริงๆคือผมยิงโดนตู้นะครับผม <laughs> ไวจริงๆครับนี่พี่เดินมาก็ ขำนะครับ ไวมากนะวันนี้ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่เกมใหม่นะครับอีกสักเกมหนึ่งแล้วกัน เกมนี้ก็กลับมาเป็นฝ่ายรุกอีกรอบนึงนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันครับ จังหวะนี้นึกว่าคนนะครับจริงๆเป็นกรรมการนะครับผมไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะครับก็แอบขำอยู่ในใจอยู่นะครับช็อตนี้
ข้างในใช่ไหม โอเค วิ่งชิดเหรอ โอเค
จังหวะนี้เห็นหัว sniper โผล่มารีบแจ้งเพื่อนเลยนะครับ
ข้างบนข้างบนข้างบน สุดเลยสุดเลย top เลย top เลย top เลยระวังระวังระวัง
ก็
top นี่เลย top นี่เลย
พยายามระวังที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า โอ้โหเขาแอบเนียนจริงๆครับช็อตนี้โดนไปอีกหนึ่งทีเต็มๆหน้าครับ เช็คความพร้อมเรียบร้อยก่อนออกลุยอีกรอบนึงครับผม ก็ยิงไปที่จุดเดิมนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับ โดนคมๆอีกรอบเต็มหน้าเลยนะครับก็เป็นอันว่าจบเกมไปสำหรับวันนี้นะครับผมที่ Rush Airsoft ใครอยากตามมาก็จัดไปครับ